สันเกษมสุขห่างไกลทุกนิรันตราย ผู้พยองปองรายจงแพ้พ่ายมาลายไป สิ่งที่ประสงค์ขอจงเสร็จได้ เกียรติระบือลือไกรทรัพย์สินเงินทองเนืองนองเทิน
ทดสอบทดสอบหนึ่ง
เวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันดร มหาเวสสันดร เชิญรับอานิสงส์องค์กุศลมงคลการบุญพระเวทวิเศษสารมหาทานบารมีโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายเป็นเชื้อสายเจ้าธานีปิโยรสพระพุทธดีและผู้มีเท้าสัญชัย
มหาเวสสันดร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 
ประสูติกลางตลาดมหาชาติมหาชัยพระวังตั้งพระทัยแต่เยาวัยไฟโพธิญาณบริจาคทุกสิ่งสรรเสื้อผ้าแพรพันทรัพย์สริงคารทั้งเลือดเนื้อจะเพื่อเป็นทานทั้งชีวานดวงตาดวงใจ
มหาเวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันด รมหาเวสสันด
พราหมณ์ขอช้างมงคลผู้วดลทะก็ให้
ร
ชาวเมืองเคืองแค้นใจต้องคลายจากภาราพระมิ่งแม่มัดสีทั้งชาลีและกันหา ไปอยู่บรรพระตาชื่อวงกฏปลดอาภ
มหา
รณ์
เวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันด
ชูชกขอทานชราถูกอมิตดาเมียสาวสอนขชีเท่าเจ้าก็จรขอกันหาและชาลีองค์พระมหาบุรุษ
ร
ประทานบุตรให้ขชี ทั้งองค์พระมัทสีก็ไม่เว้นให้เป็นทาน
มหา เวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันดรมหาเวสสันด
สิ้นชาติโพธิสัตว์จึงอุบัติพระโพธิญาณเล่ามาแต่โบราณมหาทานเวสสันดรชาดกสิบสามกันคาถาพันมหาพรเล่าครบจบทุกตอนอานิสงส์ส่งผลเอ่
ร มหา
ย
เวสสันดรมหา
มหาเวสสันด
เว สสันดร
รมหาเวสสันด
มหา เว สสันดร
รมหาเวสสันดร
มหาเว สสันดร เจริญทวาริศจตุพิทวเรศอวยพรเนื้อวิเศษให้ผ่องไพศาลให้สมนามโน ปานิทานทั่วทุกท่าน สาธุชน
อายุการนะขอให้นานกว่าร้อยอย่ารู้ถอยศรัทธาพลวันนังชวีสีสกลนะให้ผ่องโสพล ดังจันเพน
จะเดินจะยืนจะนอนจะนั่งจงสุขขัง อย่ามีเข็น ทุกคืนวัน ไม่ว่างเว้นให้ท่านอยู่ร่มเย็นละหมดห่วงหมดใย
นะกำลังนำพลังเนวิไลเลิศให้สุขนาประเสริฐนาทางกายใจจะคิดสิ่งใด ให้ได้สมหมายและให้ชาญชายละเหมือนดังนะคันเช
โอ้คนพาน
น
มานะทมินอย่าได้ไม้มิน มุ่งนะคเมนให้ท่านสุขา ท่านตาเห็นให้ท่านโด่งกระเด็น มันแสงเดื
นะขอให้พร้อมพูนนอประยูนระยะอีกทั้งข้าทาสให้กราดเกลื่อนให้ท่านรวยดีขอให้ท่านมีเงินเดือนนะให้ท่านลอยเลื่อนสู่นภาดลนะ
อน จะนึกแก้วให้แก้วกองจะนึกทองให้ทองล้นนะจะนึกสิ่งใด ที่ในสากล ให้สมดังผล ที่ท่านต้องการ
ละท่านหยิบอะไรก็ขอให้กลายเป็นเงินละมีแต่ความเจริญทั่วทุกสถานท่านหยิบขี้ไก่ให้กลายเป็นน้ำตาลด้วยผลและทานที่ท่านศรัทธา
หยิบขี้เถ้าให้กลายเป็นทองแท่งฟ้าที่แหว่งแหว่งให้กลายเป็นเสมา สวิงที่แขวนให้กลายเป็นแว่นตา หยิบป้องกัญชาให้กลายเป็นตะเกียงลาน
ละถ้าท่านทำผิดนะขอให้กลายเป็นถูกจะฟังจะปลูกให้เป็นแก่นสารจะทำสิ่งใดขอให้เป็นการให้สุขนะสำราญนะและเปรมปร
อายุ
ี
วันโน สุโขนะพลังให้ท่านสมดังพระพรทั้งสี่ขออวยพรให้ด้วยใจไมตรีเจริญสุขสวัสดี จงมีแก่ท่าน ทุกคน น้ำค่ะพี่
กับก็ขอความ เจริญสุข ใบสีในส่วนต่างๆ ต้อง รีบนิดหนึ่งนะโยมนะเพราะเดี๋ยวเมื่อ นะโยมนะ ถ้าอยากจะรวยพันล้านยังมีโอกาสนะอีกยี่สิบห้านาที <laughs> นะเมื่อคืนนี้เจ๊อ้อยเนี่ยอธิษฐานจิตให้ใครอยากจะรวยพันล้านให้นำแบงค์พันมาถวายเป็นอาการบูชาเศียรพญานาคร่วมกันนะครับ ส่วนโยมที่มาใหม่นะครับยังไม่ได้ปิดทองรอยพระบาทนะครับก็ เข้าไปปิดทองซะเรียบร้อยนะครับเรื่องการปิดทองเนี่ยเราจะไม่มีการปิดกั้นการเข้าออกที่บริเวณลานพระบาทนะครับ ดังนั้นต้องเปิดช่องให้สามารถเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ด้านริมนะครับด้านริมเนี่ยสามารถที่จะเดินได้ก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้ให้ เกิดการเคลื่อนตัวของช่างภาพนะครับ ซึ่งโยมช่างภาพต้องการที่จะเดินโซนไหนบ้างก็กระซิบบอกนะเดี๋ยวเราจะได้จัดเตรียมสถานที่กัน นะครับเพราะว่าการถ่ายทำวันนี้เนี่ยเป็นการไลฟ์สด นะครับจากทีมงานซึ่งจะมีการแพร่ภาพออกไปทั่วโลกเลยนะครับกับพิธีกรรมสำคัญของเรา ให้ประธาน พระที่นานๆให้ขยับไปนั่งหลัง พ่อหลวงปู่ ไม่หมายถึง กับคณะศรัทธาสาธุชนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ คณะพราหมณ์เข้ากราบพระเดชพระคุณท่านพ่อแล้วนะครับ อาตมาภาพจะนำญาติโยม บูชารอยพระบาทอะไรต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็ต้องกราบขออนุญาตนะครับในการปรับ การนั่งนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเรามีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ ในส่วนของประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ดังนั้นก็ขอกราบ โอกาสนะครับไปยังคณะครูบาอาจารย์นะครับช่วยปรับการนั่งให้ เหมาะสมนะครับแล้วก็ ขอนิมนต์ท่านพระครู พิพิธพัฒนาการด้วยนะครับไม่ทราบ นะครับเพราะว่าวันนี้ต้องขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่แข็งแรงนิดหนึ่งนะครับช่วยเป็นธุระนะครับ อ๋อครับ ครับแล้วก็ในส่วนของ คณะติดตามของท่านผู้กำกับนะครับถ้าขึ้นมาแล้วก็ ช่วยรายงานนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ท่านผู้กำกับขึ้นมาหรือยังนะครับ เพราะว่าบางทีรายนามรายชื่อนะครับก็จะได้ ส่งให้กองเลขาได้เตรียมนะครับในการ ระบุในการจุดธูปจุดเทียนต่างๆนะครับ ซึ่งการจุดธูปจุดเทียนนั้นเราจะเริ่มต้นจากด้านในลานพระบาทก่อนนะครับหลังจากนั้น นะครับก็จะเข้ามาจุดที่โต๊ะหมู่บูชาที่ด้านในนะครับแล้วก็จุดบูชาที่ห้าบุรพาจารย์แล้วก็ที่รูปเหมือนของหลวงปู่เขียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ จุดธูปเทียนมาที่ในส่วนของแท่นบวงสรวงต่างๆตามลำดับนะครับก็ ฝาก ครับขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสุธรรมวิริยาลังการด้วยนะครับ
เถเล เทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเตสาธุอุกาสะ ข้าแต่พระคุณเจ้าคณะพระภิกษุสงฆ์พระเถรานุเถระผู้เจริญ ข้าพเจ้าคณะพราหมณ์สังทองกราบ น้อมขออนุญาต ทำหน้าที่เป็นทูตเจรจา เพื่อจะได้นำพาคณะศรัทธาญาติโยมคณะท่านเจ้าภาพผู้มีใจใสบริสุทธิ์ ผู้มีใจศรัทธาได้ประกอบพิธีกรรมน้อมนำบำบวงสรวง เนื่องในงานเปิดป่าปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาท บนยอดเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ขอบารมีจากพระคุณเจ้าคณะพระภิกษุสงฆ์พระเถรานุเถระผู้เจริญ โปรดมีเมตตาแผ่ไมตรีอธิษฐานจิตเพื่อให้เกิดพรานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ในการที่ข้าพเจ้าในนามคณะพราหมณ์สังทองผู้รับหน้าที่เป็นทูตเจรจา ให้บังเกิดความมงคลชัยให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรม ให้บังเกิดเป็นผลมงคลบารมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีใจศรัทธา ทุกท่านทุกคนทุก